สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบ กับกาฝากต้นตะขบครับ ต้นตะขบไทยนะครับผมที่เป็นหนามครับต้นเป็นหนามครับผม ต้นตะขบไทยครับ นี่นะครับต้นเขาครับ ต้นตะขบนะครับ เป็นไม้มาเป็นไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่งครับผม กาฝากก็ติดยากเหมือนกัน ผมก็เพิ่งมาเจอตอนนี้ครับ นี่ครับใบตะขบครับผม นี่ครับใบตะขบ ใบตะขบนะครับ กาฝากต้นตะขบครับผม มีลูกมีลูกด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายลูกให้ดูนะครับพี่น้องครับ ตะขบตะขบไทยครับผม นี่ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่กาฝากเกาะยากเหมือนกัน แต่พอดีต้นนี้มีกาฝากครับพี่น้อง ชาวกาฝากมาดูกันนะครับมีหลายกิ่งนะครับผม เดี๋ยวนั้นท่านมาดูกาฝากต้นตะขบครับผม พี่น้องครับนี่ลูกกาฝากครับผม ลูก ถือว่าโทษนะครับลูก ลูกตะขบครับพี่น้องครับ จะดูลูกเขานะครับ แดดส่องมองไม่ค่อยชัดเลยครับผม มีลูกด้วยครับผม ลูกตะขบนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ลูกตะขบครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ลูกตะขบ ดูลูกแล้วก็ดูกาฝากไปด้วยนะครับผม มีกาฝากติดนะครับพี่น้องครับ มีกาฝากติดอยู่ที่ต้นตะขบครับผม จะดูกาฝากนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกาฝาก กาฝากของต้นตะขบ ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ มีมากด้วยนะครับนี่ครับ กาฝาก กาฝากต้นตะขบครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกาฝาก เป็นไม้เนื้อแข็ง อีกชนิดหนึ่งที่กาฝากเกาะยากเช่นกันครับ นี่ครับลูกกับแล้วก็มีกาฝากด้วยนะครับเห็นไหมครับลูกกับลูกตะขบ เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้ยืนต้นสูงประมาณเป็นรวบสิบเมตรนะครับ เป็นไม้ต้นใหญ่เนื้อแข็งมากครับผม น้อยครับ ผมไม่ค่อยเจอ แต่มาเจอต้นนี้ มีกาฝากเต็มเลยครับผม เลยแนะนำให้พี่น้อง ถ้าคนไม่เคยเห็น บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นกาฝากต้นตะขบ แต่วันนี้ผมแนะนำให้ท่าน เอาคลิปดีๆมาให้ท่านดูครับ ถ้าสนใจกาฝากตะขบนะครับ เป็นกาฝากร้อยแปดทักมาได้นะครับผม ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ